Premium Beat dot com.
ตอนนี้ก็ผมก็ได้มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้รอประมาณ รอประมาณทุ่มครึ่งนะครับ ก็จะมี จะมีรักอูยูนิเทคนะครับ แล้วก็ ชัชวาลนะครับ ก็จะเป็นชัชวาล ที่ลงมาถ่ายวันนี้นะครับ ชัชวาล แล้วก็กิมแชร์นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะครับ ว่า ใครจะบึ้มมากกันนะฮะ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น ชัชวาล ชัชวาลนะครับ แล้วก็กิมแชร์นะครับกิมแชร์ กิมแชร์นะครับ นี่ก็จะเป็นกิมแชร์นะครับ พอดีมาไม่ทันนะครับ มาเขารู้สึกจะมาตั้งตอนใกล้ๆมืดนะฮะ ก็ยังไงเดี๋ยวเราก็ มารอชมกันเลยนะครับ
เริ่มต้นจากทีมงานของรักอู่ภาพยนตร์ ลูกทุ่งหนึ่งเพลงแล้วก็ ซาวหนึ่งเพลงนะครับแล้วก็จะเป็นทีมงานต่อเนื่องจากชัชวาลซาว แล้วก็กิมแชร์ภาพยนตร์นะครับ
ครับก็ จะเริ่มจาก ทีละจอนะครับ เริ่มจากรักอูยูนิเทคนะครับ ก็จะเป็นเปิดลูกทุ่งกันนะครับ แล้วก็ ไล่ไปเลยนะครับ เป็นชัชวาลนะครับ แล้วก็กิมแชร์นะครับ ก็จะเป็นลูกทุ่งหนึ่งแล้วก็ซาวหนึ่งนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ
เรียกว่าบุญสังฆทานเนี่ยเป็นบุญอุทิศเราจะได้อุทิศบุญกุศลให้กับ บุพการีผู้มี